ไม่รู้ถือแคนไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวให้พี่ก็ถืองูก่อนนะคะ จับแบบนี้แน่นๆห้ามโยนนะครับห้ามวางห้ามปล่อยจับแน่นๆเลยกำแน่นๆพี่ครับเป่าเลย ผมไม่เน้นเป่าผมเน้นเอว โอเคนะครับ อ่ะเร็วครับผม อ่ะพร้อมครับพี่พี่ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับผม พร้อมนะครับเตรียมตัวครับพี่ยกแขนครับคนสวยดูด้วยเอวพี่เขานะเอวพี่เขาสุดยอดมากเลยพร้อมครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปจัดมา เอวเอว เอวหน่อยเอวหน่อย เอวอีกครับใกล้ๆหน่อยครับพี่เข้ามาใกล้ๆหน่อยเอวเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับผม โอ้โห เอาเอวเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับพี่ อะไรนะ โอ้พี่ไม่ค่อยได้เลยไอ้ไอ้มาแก้หน้าให้พี่หน่อยครับผมไอ้ คุณลงลงครับผมคุณลงลงเลยเดี๋ยวผมให้ไอ้น้องนั่งลงที่เดิมครับนั่งลงที่เดิมครับผมไอ้ครับไอ้มาแก้หน้าให้พี่หน่อย ไอ้ไอ้มา มาครับมาครับมามาไอ้ไอ้มาเร็วครับไวเลยฮะเร็ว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  เชิญครับนี่เดี๋ยวดูนะครับคนสวยหนูดูพี่คนนี้นะพี่คนนี้นี่อ้าว ไวเกินไปเปล่าเอาเอวนะไอเอาเอวครับหนูดูนะหนูดูกับพี่นะครับพร้อมนะครับหนูยื่นมือไปตึงๆค่ะ อ่ะพร้อมนะครับผมพร้อมครับไปจัดมา ดูเอวดูเอวดูดูเอว เป็นไงดูเอวเป็นไง นั่น นั่น นั่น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  เป็นไงโอเคเลยสุดยอดมากครับผมนี่เลยสุดยอดเลยโอเคครับผมพอครับเชิญโอเคครับผมให้น้องทีมงานครับมาเดี๋ยววันนี้พี่ถือเองเรา ยืนครับผมพี่เน้นเป่าไม่เน้นเป่าเน้นเอวพร้อมนะครับเอาเอวแบบพี่เขาขยับมาใกล้ๆพี่ครับ ขยับมา ขยับมาอีกครับพร้อมขยับมา พร้อมครับเตรียมตัวยกแขนขึ้นพร้อมเดี๋ยวก่อนพี่ถามว่าเป็นคนจังหวัดไหน
สกลนคร
เครื่องดนตรีชนิดนี้บ้านคุณถนัดมากผมบอกเลย พร้อมขยับมาใกล้ๆพี่อย่าได้อายเขาวันนี้คุณมาอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับพร้อมนะฮะคุณต้องทำให้คนอุดรรู้ว่าสกลนครก็เล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้เป็นพร้อมครับยกแขนขึ้นไปจัดมาเอว เร็ว อย่าอาย โอ้โห เอาพ่อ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 คนสวยหนูมาหาพี่ หนูเป็นคนจังหวัดไหนคะ
อุดร
ทำให้คนสกลเขารู้ว่าอุดรเจ๋งที่สุดส่งแคนให้น้องเอวนะคะดูได้ไหม ถ้าไม่ได้พี่เรียกพ่อขึ้นมานะ เอาพ่อไหม คุณพ่อเชิญครับลูกบอกแล้วมา ทำให้เขารู้ว่าคนอุดรสุดยอดแค่ไหน เชิญพ่อ พ่อเป็นคนที่ไหน อ๋อเดี๋ยวพ่อมีแฟนในอุดรแน่นอนใช่นอนครับส่งแคนให้พ่อครับ ยังฮะโอเคครับหอมแก้มคุณพ่อทีนึงก่อนเร็วให้กำลังใจคุณพ่อ โอเคครับคุณพ่อหอมแก้มเขาทีนึงไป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 เลย ให้คุณพ่อไปเลยพ่อเน้นเอวนะครับยืนใกล้ๆผมครับผม พร้อมฮะเอวอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับพ่อพร้อมครับไปจับมาเอวครับไปได้ปรบมือ วัดหน่อยพ่อเอววัดหน่อยว้า ไปไง สุดยอดมากอ๋อมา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  สุดยอดมากเลย อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วพอครับพอครับผม